สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญแล้วก็ท่านสมาชิกชมรมคนชอบเกม Ranger ทุกคนกันด้วยนะครับโอเค วันนี้ผมมารีวิว Ranger นะครับซึ่งไม่รู้ว่า Ranger ตัวนี้มันได้เข้าตู้เอ่อเก้าปีหรือเปล่าใครเปิดได้ก็มาคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าเจสสิก้านะ Jessica บัตเต้ก็คืออ่าเป็นเจสสิก้าที่แบบอ่าเป็นตัวปกตินะครับซึ่งไม่รู้ว่าทางตัวเกมได้เอาเข้าตู้กาชาหรือไม่นะ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าก็น่าจะเข้าอยู่นะซึ่ง อ่าผมยังไม่เคยเปิดได้นะซึ่งผมก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันเข้าตู้เก้าปีหรือเปล่านะครับโอเค ก็มารีวิวกันก่อนแล้วกันนะเผื่อใครเปิดได้แล้วกันนะครับแต่ถ้าตัวนี้ไม่มีในตู้ก็อ่าก็ถือว่าซับมารีวิวอ่า Ranger ในปัจจุบันว่าตัวนี้มันเป็นยังไงนะครับโอเค สำหรับอ่า Jessica บัตเต้นะครับเป็นสายว่องไวธาตุน้ำนะครับโอเค ก็เป็นอ่ามีค่าโจมตีกายอยู่ที่ล้านสี่นะอืมค่าพลังชีวิตอยู่ที่ ห้าล้านสี่อืมความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะความเร็วในการเคลื่อนที่เก้าสิบเก้าครับ และการโจมตีสองร้อยหกสิบนะครับโอเค อัตราการใช้ skill ทั้งสอง skill ก็อ่าอย่างละสามสิบนะครับ cooldown อ่า skill หนึ่ง สิบสองวิ cooldown skill สอง เจ็ดวินะครับ แม่นยำทักษะยี่สิบนะครับ cooldown Ranger หกจุดห้านะอ่า ultra ก็ สี่จุดห้า ค่าแร่ธาตุใช้ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ก็ถือว่าค่อนข้างจะกลางๆนะ ไม่ไม่ได้อ่าใช้ได้น้อยแต่ก็ไม่ได้มากจนเกินไปโอเค โอเค skill ที่หนึ่งก็เงาแมวเป็นการทำให้ศัตรูติดใบ้นะครับแล้วก็ลดหลบหลีกศัตรูแล้วก็ลดการต้านทักษะของศัตรูนะครับอย่างละสิบวิเลยนะครับโอเค อ่าแมวดำก็เป็นการยกเลิกอมตะทำให้ศัตรู stun เป็นเวลาสามวินะครับแล้วก็สร้าง damage ไปเลย สามพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคการตีจีผมติดแบบนี้ครับความสามารถ hyper อ่าก็เป็นขัดขวางอ่า ก็คือตัวหนึ่งนั่นแหละเอาตรงก็ขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูนะครับโอเคก็ตัวนี้สามารถทำเป็นเก้าดาวได้ด้วยนะซึ่ง skill เก้าดาวก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันก็มีสาม skill ซึ่งมีพีชีพนะ มี Rush Attack แล้วก็ร่างโคลนนะครับโอเคซึ่งตัวนี้ผมทำเป็น hyper max นะครับซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะไม่ทำเก้าดาวนะครับโอเค โอเคอ่ามีหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะนำเสนอมากก็คือเจ้าเจสสิก้าตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะตีบอสค่อนข้างจะดีเลยนะซึ่งตีบอสดียังไงนะครับโอเคเดี๋ยวผมมาอ่าให้ดูกันเลยนี่คืออ่าทีมตีบอสของผมนะครับก็ผมจะเล่นทีมเดียวเลยนะครับโอเค โดยอ่าตีดียังไงก็คือผมจะเน้นที่ skill หนึ่งของเจสสิก้านะครับโอเคให้บอสติดสัญลักษณ์อ่ารูปอ่าสามเหลี่ยมนะซึ่งไม่รู้ว่ามันจะติดหรือไม่นะ อืมผมคิดว่า อ่า skill หนึ่งมันค่อนข้างจะแม่นยำอยู่นะอืมสำหรับตัวเจ้า Jessica บัตเต็ดนะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะยังไง แต่ว่าตอนนี้บอสน่าจะติด bug หรือเปล่าโอเคตาย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกสักตาสองตานะโอเคน่าจะตีให้หมดเลยนะครับ โอเคซึ่งทำไมผมถึงพูดว่าตัวนี้มันตีบอสดีอ่า skill หนึ่งมันแม่นยำใช่ไหมมันมีความแม่นยำมันใบบอสได้นะมันให้บอสหลบ skill อ่าลดลงนะซึ่งนั่นแหละมันจะเป็นจุดเด่นของมันซึ่งมันทำให้บอสอ่ะ จะโดนอ่า damage skill นะครับได้ โดนแบบรัวๆอะไรประมาณนั้นมันโดนเข้าได้ง่ายขึ้นก็คงจะประมาณนั้นนะครับโอเคซึ่งตอนนี้มันไม่โดนหาเหวอะไรเลยนะ เออซึ่งเจสสิก้าต้องต้องโชว์สักหน่อยแล้วนะอืม โอเคตอนนี้บอสติดสัญลักษณ์อะไรหรือเปล่าทำไม damage ถึงเข้าได้รวดเร็ว เกินไปไหม เอ่อ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปแล้วมันมันมันติดไหมเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วบอสที่ผมใช้ตี มันก็ตายง่าย แบบนี้อยู่แล้วนะซึ่งผมไม่รู้ว่าบางครั้งอาจจะติดไปกับ ranger อื่นหรือเปล่านะเพราะ การ ตีบอสเนี่ยผมจะเอา ranger ที่มี skill แบบลดหลบหลีกใส่บอสนะครับซึ่งจะทำให้บอสโดน damage skill ง่ายขึ้นก็ตามที่ผมบอกนะครับโอเค ซึ่งไม่รู้ว่า น้อง skill โดนหรือเปล่าซึ่งเจ้าตัวนี้มันค่อนข้างจะสูงนะ โอเคซึ่งไม่รู้สถานะมันติดอะไรตรงไหนบ้างนะ ซึ่งตอนนี้ผมไม่เห็นนะครับ โอเค อ้าวสรุปแล้วติดไม่ติดเนี่ย ผมก็ทำให้เอมิเรียอ่าใช้ <laughs> การโจมตีปกติเพื่อทำ damage อย่างเดียวเลยนะ โอเคแบบนี้น่าจะทำอ่าน่าจะติดแล้วนะเพราะว่าอ่า damage มันจะมีอ่าช่วงจังหวะ damage มันอ่า ไม่ใช่สิอ่าเลือดของบอสมันลดเร็วมันมันมันลดแบบเอ่อรวดเร็วเกินไปนะซึ่งแสดงว่าอ่าบอสน่าจะติด skill สักอ่า skill หนึ่ง skill หนึ่งของเจสสิก้านะครับซึ่งอ่าทำให้ ทีมเราเนี่ยมันอ่าปล่อย skill แล้วก็เข้าบอสได้ง่ายขึ้นอ่าอารมณ์ประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวไปตะลุย พี วี พี สักอ่าสองสามตาแล้วกันนะ โอเคแต่ละทีมทีมนี้ว่ายังไงขอรีแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวขอเน้นธาตุไฟสักเยอะๆนะอืมตัวนี้น่าจะเหมาะกับตัวไปจัดการธาตุไฟนะโอเคทีมนี้ไม่มีธาตุไฟเลยนะ โอเคธาตุไฟก็ไม่มีนะโอ้โหรู้สึกว่าธาตุไฟอ่าถ้าตัวไม่ดีจริงเนี่ยแบบเขาไม่ค่อนข้างจะเล่นกันเลยนะอืมปากิก็หนึ่งตัวอยู่นะอืมส่วนอ่ารีวาเนี่ยมา combo นะอืม ส่วนเรื่อง damage skill ก็อ่ะผมก็บ่นไปหลายคลิปแล้วก็ไม่อยากจะบ่นมันอีกนะโอเค พ่อหนุ่มสำออนนะ อืม มาเขาก็เปิดด้วยโอเคเนี่ยจะติดสัญลักษณ์รูปอ่าดวงตาแบบนี้นะก็เป็นอ่าสามเหลี่ยมก็ทับด้วยดวงตานะใช่ไหมอืมซึ่งทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage เราแบบโหง่ายดายนะซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะเมื่อศัตรูติดแล้วเอมิเลียผมจะสาดได้แม่นยำมากขึ้นนะ รวมถึงตัวอื่นนะครับโอเค ซึ่งมันทำให้ผมอะเล่นอ่าได้ง่ายขึ้นแบบโหมหาศาลนะอืม โอเค ซึ่งก็จบไปง่ายๆนะ เพราะว่าเอ่อเกมเกมนี้มันเอ่อยังไงล่ะ บางที เราสามารถอ่าดึง Ranger แบบมา combo กัน แล้วก็บางครั้งมันก็อืมทำให้ อ่าเล่นได้ง่ายมากขึ้นแล้วกันนะอืม โอเค เดี๋ยวไปทีมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ทีมนี้อืมก็ค่อนข้างจะน่าสนใจนะ เพราะเนื่องด้วยมีอ่าบาวไฟที่เป็นเก้าดาวนะก็ขอร้องหน่อยแล้วกันนะว่าเจ้าบาวไฟเนี่ย มันยังไง อืม มันเป็นยังไงฮะ โอเค โอเค ท่านเป็นคนจังหวัดที่ไหน เป็นคนจังหวัดอะไรเดี๋ยวโดนเจสสิก้า อ่า สักหน่อยไหมอืม โอเค โอ้โห มีแต่อ่าสัญลักษณ์อ่า รูปแมวนะเนี่ยเป็นจาก อ่า เอมิเรียนะ โอเค ส่วนเอ็ดเวิร์ดก็บินมานะ เพราะว่ายังไงก็แซลลี่หมากรุกมันก็ผลักได้เรื่อยๆนะ โอเค ดูเหมือนว่าน่าจะอ่าได้เปรียบนิดหน่อยแล้วล่ะ โอเค ซึ่งตัวนี้เจสสิก้ามันก็อ่า skill damage ห่วงด้วย stun เนี่ยมันก็ stun โดนบ่อยอยู่นะอืมไม่ใช่ว่าไม่ไม่โดนเลยนะ ถ้าห่วงมาด้วยอ่าเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนเนี่ยมันค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเลยว่ามัน stun โดนแบบได้ดี แต่ปกติตัวนี้มันก็อ่า skill ความแม่นยำพื้นฐานมันก็แม่นแม่นอยู่แล้วนะ ซึ่งผมไม่ได้สงสัยเลยเวลาเอาไปตีบอสหรืออ่า ไปเล่นในกิจกรรมอื่นๆเนี่ยค่อนข้างจะมีผลมากเลยนะโอเค อืมทีมนี้เนี่ยมาอ่าเขายังใช้เลยนะเพราะว่าอ่ามันก็เป็น damage ธาตุน้ำได้ด้วยนะซึ่งใครที่ไม่มีก็เปิดได้ก็สามารถปั้นขึ้นมาเล่นได้นะครับโอเค ไป โอเคทีมนี้มีบากิด้วยนะโอ้โหมีตัวบินอ่ะผมเกลียดตัวบินขอรีแล้วกันนะครับ โอเคไม่มีธาตุไฟเลยเหรอขอธาตุไฟหน่อย บากิโอเคทีมนี้ บากิบากิ บากิไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นยังไงนะก็ใครที่เล่นอยู่ ก็เออผมก็มีไออ่าบากิช่วงนี้ผมก็อ่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็เอามา reset มา reset แบบ อ่าให้ Ranger ก๊อปนะอืมซึ่งไอคิริวก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเพราะว่าผมใช้มา reset พวกตัวก๊อปปี้นะอืมทำให้มันก๊อปปี้ได้ถี่ขึ้นก็ อ่าก็อย่างที่รู้นะครับแซลลี่ดาวิชีนะ ก็ combo กับปากินะครับโอเค ก็ทำให้การเล่นผมแบบง่ายดายมากขึ้นนะโอเคมาเขาลงน้ำแข็งมาผมไม่อมตะสวนแล้วกันนะยังไงก็ชนะโอเค มาก็คลิปวิดีโอนี้คงมีประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับ Jessica บัตเต็ดนะซึ่งไม่รู้ว่ามันลงตู้เก้าปีหรือเปล่านะครับส่วนใครที่เปิดได้นะก็อ่าคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะโอเค สำหรับ Ranger ตัวนี้ผมให้อ่าคะแนนแปดแล้วกันความน่าใช้ก็อ่าใช้งาน ก็ก็น่าใช้นะอืมถ้าใครขาด damage ธาตุน้ำนะครับแล้วก็ตัวตีอ่า kill rate ดีๆก็แนะนำครับโอเค คลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะโอเคคลิปนี้ก็สวัสดีครับ